ก็ต้องขอทักทายทุกๆ คนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับลุงสิงห์อีก ซึ่งเมื่อวานลุงเนี่ยไม่ได้เข้าป่า ซึ่งติดภาระบางอย่าง เลยไม่ได้ลงคลิป วันนี้ก็ว่างแล้วนะ ถ้าหากใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของลุงก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงด้วยนะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ลุงเนี่ยได้ยินแปลกๆ เหมือนมีอะไรอยู่ฝั่งโน้น ลุงเองก็ไม่แน่ใจ อาจต้องระแวงหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้เข้าป่ามาวันหนึ่ง ซึ่งวันนี้ก็เพิ่งกลับเข้ามา เดี๋ยวพูดตรงๆ เลยว่า ช่วงนี้ลุงเนี่ยช็อต ไม่ค่อยมีเงินเลย จำใจต้องเข้าป่ามาถ่ายคลิปเพื่อหารายได้เนี่ยเสริม เดี๋ยวก่อน ลุงนะขอพูดเลยว่า วันเนี้ยลุงเนี่ยมีเรื่องสำคัญ ที่หากทุกคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วก็เป็นได้นะ ที่จะไปหาท่านฤาษีเนี่ยเป็นเพราะอะไร ก็ยังไงก็ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปของลุง ก็อย่าลืมถูกใจและแชร์คลิปให้ลุงด้วยนะ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะไม่พูดมากแล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการรับชมคลิปนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวลุงเนี่ยจะไม่พูด เดี๋ยวเจอกันในคลิปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันเลยนะ ถึงปากทางเข้ายังจุดที่ท่านฤาษีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะเห็นควัน เพราะว่าลุงเองเนี่ยเพิ่งจะก่อไฟมา เลยมีควันเนี่ยลอยเต็มป่าเลยนะ ช่วงนี้ลุงเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะ ที่เจอกับภาระหน้าที่ แล้วก็หน้าที่การงานเนี่ย วันเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ ทุกคนเนี่ยก็อาจจะเห็นและได้ยินเอง ย้ำนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากแชร์กันด้วยนะ ซึ่งไม่ใช่คลิปธรรมดา แต่อาจจะเป็น ความโชคดีที่ได้เข้ามาดูเลยก็ได้ เพราะว่าลุงเนี่ยจะไปจำใจไปขอท่านฤาษีตามที่ทุกคนเนี่ยเม้นกันมานะ ซึ่งลุงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขัดใจทุกคนได้ ก็ขอแค่ทุกคนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มา แล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีต่อ แต่วันนี้อาจจะเป็นแค่วันแรกของความโชคดีก็เป็นได้นะ เดี๋ยวขอเงียบเสียงก่อน กำลังจะไปหาท่านฤาษีแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงท่านฤาษีแล้วนะ ลุงขออยู่ในความสงบ เมื่ออยู่ต่อหน้าของท่านฤาษี โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปหาท่านกันดีกว่าทุกคน ต้องขอคารวะ และกราบลา กราบท่านฤาษีด้วยนะครับ วันนี้ผมเนี่ย มีเรื่องจะมาขอท่านสักหนึ่งอย่าง ท่านสะดวกที่จะพูดคุยกับผมไหมครับ
ข้าพร้อมที่จะรับฟังของเจ้าแล้ว
งั้นผมเนี่ยต้องขอไปกราบท่านกันก่อน ก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มพูดคุยกันนะทุกคนนะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แก่ใจ เวลาที่มาอยู่ต่อหน้าท่านฤาษี จะต้องกราบท่านและถวายตัวเป็นศิษย์นะ ซึ่งเป็นประเพณีของลูกศิษย์ของท่านฤาษี ก็วันนี้เป็นโอกาสอย่างดี ที่ลุงเนี่ยได้มาพบท่านอีกรอบนะ เดี๋ยว ผมต้องขอวางกล้องกันก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ให้เห็น ระหว่างการถวายตัวเขาเป็นศิษย์นะ ทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการสงบนิ่งนะ เพื่อให้เกียรติท่าน ต่อจากนี้เราก็จะก้มกราบท่านเพื่อให้เกียรติ คืออย่างนี้นะครับท่านฤาษี ลุงเนี่ยจะมาบอกว่า คนดูของลุงเนี่ยอยากจะได้โชคลาภ และอยากจะได้เลข ท่านพอจะมีวิธีช่วยไหมครับ หรือท่านไม่ต้องบอกตรงๆก็ได้ ให้ผมเนี่ยเป็นคนเดาเอาก็ได้นะ
ข้ามีเลขอยู่ เจ้าน่าจะเข้าใจแน่นอนว่า ที่ข้าจะให้เลขไป เจ้าต้องควรรับนะ แต่ข้าจะใบ้เอา เจ้าเดาออกไหม
เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะมานั่งเดาเลขที่ท่านเนี่ยจะใบ้ให้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวเข้าไปนั่งยานข้างๆก่อนนะท่านนะ ก็ทุกๆคน ตอนนี้ก็เข้าถึงพิธีการใบ้ตัวเลขของท่านฤาษีแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ <coughs> นั่งทาย เดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกในวันนี้ เราจะมาใบ้ ท่านฤาษีเนี่ยบอกผมว่า ท่านเนี่ยจะใบ้ให้ผมก่อน แต่จะไม่บอกในวันนี้นะทุกคนนะ แต่อาจจะเป็นแค่ช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าทุกคนอยากได้จริงๆ ผมมีศาลอยู่ศาลหนึ่ง ที่เขาเนี่ยไปขอเลขกันบ่อย ซึ่งอยู่แถบฝั่งโน้น ต้องเดินทางไปหลายกิโลนะ น่าจะประมาณ 1 กิโล มันจะมีศาลของปู่อยู่นะ ซึ่งปู่เนี่ยจะมีศาลใหญ่ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันเนี่ยสวยงามด้วยทุกคน เอาละ เราเนี่ยมาเข้าเรื่องกันเลย วันเนี้ยมาฟังท่านฤาษีเนี่ยใบ้เลขพร้อมกับลุงสิงห์กันเลยนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปดังต่อไปนี้นะครับ ก็ไม่เป็นประเด็นดราม่าใดๆ ขอให้อยู่ในความสงบ และให้เกียรติท่านฤาษีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มกันเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะท่านนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้ว เหมาะสมแก่การเริ่มทำ
ยัง
ข้าพร้อมแล้วท่าน
ข้อแรก บุคคลใดทำบุญให้มากที่สุด ถึงสวรรค์ชั้นที่ 4 ชั้นต่อไปจะเป็นชั้นอะไร
นี่ท่านหมายความว่า บุคคลจะต้องทำบุญมากกว่า ถึงจะได้เกิดอยู่เลยสวรรค์ชั้นที่สี่ ซึ่งชั้นถัดไปก็จะเป็นคำตอบสินะท่านฤาษี
เออ ชั้นต่อไปเป็นชั้นอะไร
อ๋อ ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะเก็บไว้ในใจนะ คำตอบมันมีแล้วใช่ไหมท่าน
พร้อมยังข้อที่สอง
ซึ่งข้อที่สอง เรามาเริ่มกันต่อเลยท่าน
คำที่สอง เมื่อบุคคลไม่อ่านหนังสือ แล้วก็เวลาไม่อ่านหนังสือ 1 อาทิตย์ และไม่อ่านหนังสือ เราจะได้เกรดเท่าใด
เดี๋ยวผมเนี่ยขอพิจารณาก่อน ท่านหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าหากบุคคลใดไม่เคยอ่านหนังสือ หรือท่องจำศัพท์ ถ้าหากสอบ ผลที่จะตามมา
จะได้
คือ
อะไร
เช่นไรใช่ไหม นี่ท่านหมายความว่า ถ้าหากบุคคลไม่เคยอ่าน หรือท่องจำศัพท์เลย ถ้าหากสอบไป จะได้คะแนนออกมาเป็นเท่าใด ท่านหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เจ้าทายออกยัง เจ้าออกยัง
เดี๋ยวข้าขอคิดก่อนนะท่าน อ๋อ ผมรู้แล้ว
เจ้าจะพูดออกมาเลยไหม หรือจะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนทุกท่านฤาษี จะยังไม่บอก ตอนนี้เหลือตัวสุดท้าย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมานั่งฟังพร้อมๆ กันนะ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วครับ
โอ้ สุดท้ายแล้วเนาะ จงจำเอาไว้แล้วก่อน ข้อสอง บุคคลใดสะสมให้แก่บารมีพระมหาสัตว์ พระสัตว์ หากใด ต้องทำอย่างไรถึงจะได้ไปเกิดชั้นที่สี่
นี่ท่านหมายความว่า
ชั้นที่สาม มันมีสองคำ เจ้าจะเลือกข้อไหน
อ๋อ ข้ารู้ละ ความหมายของท่านก็แปลว่าอย่างนี้ บุคคลใดที่อยากจะปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ ต้องสะสมบารมีมากขนาดไหน และจะได้เกิดเป็นสวรรค์ชั้นที่ ถึงจะได้เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งสวรรค์ชั้นดุสิตนั้น เป็นสวรรค์ของผู้คนปรารถนาที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ นั่นท่านก็หมายความว่า สวรรค์ชั้นนั้นคือคำตอบ และเป็นตัวสุดท้ายที่ท่านใบ้ให้ผมใช่ไหม
นั่นแหละคำตอบของข้า เจ้าเดาออกหรือยัง
ข้าพเจ้าเดาออกแล้วครับ ตอนนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ที่ท่านใบ้มา ผมเนี่ย รู้คำตอบหมดแล้ว แต่ว่าจะยังไม่เปิดเผยให้ใคร จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร เมื่อนั้นผมถึงจะเปิดเผยให้กับผู้อื่น นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ใบ้ให้ผม
นั่นแหละคำเจ้า นั่นแหละ นั่นของตัวเจ้า เจ้าจะไม่เก็บไว้แล้วแต่เจ้าเลย
บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าจะต้องกราบลาพระฤาษีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะเดินทาง กลับบ้านแล้ว ต้องขอบพระคุณท่านฤาษีที่สละเวลามาใบ้
ข้าต้องนั่งสมาธิตรงนี้แล้ว เจ้าก็เดินทางปลอดภัยนะ ข้าต้องนั่งสมาธิที่มาสวดมนต์ตรงนี้จนมืดเลย เจ้ากลับก่อนได้เลยนะ
เดี๋ยวลุงสิงห์กำลังเดินทางกลับ เอาเป็นว่าท่านฤาษีเนี่ยใบ้ให้ลุงแล้ว แต่ลุงเนี่ยจะยังไม่บอกในวันนี้ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาอันสมควร ลุงเนี่ยจะมาบอกให้นะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนเพียงเท่านี้ ลุงขอกลับบ้านก่อนนะ